สวัสดีตอนเช้านะครับผม วันนี้มายามกุ้งกันนะครับ เช้า อากาศหนาวเย็นมากครับผม เดี๋ยวเรามาดูหลังแรกเลยนะครับ ดักไป ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นครับ ตรงนี้น้ำจะลึกหน่อย มันจะเป็นคลองครับ โอ้โห ตรงนี้ติด อะไรเนี่ย กุ้งนะครับ กุ้งทั้งนั้นเลยครับเนี่ย สุดยอด โอ้ยกุ้งติดเยอะมากครับ มีแต่ไซส์ใหญ่งั้นเลย กุ้งทั้งนั้นเลยครับเนี่ย โอ้โหแน่นอนครับ เนี่ยโอ้โห สุดยอดครับ หลังแรกก็ โอเคเลยครับนี่ กุ้ง กุ้งล้วนๆครับ มีเสียงเพลงเข้าไหมครับ โอ้โห นี่ครับ เนี่ย กุ้งล้วนๆครับโห สุดยอดครับวันนี้ เออ เยอะมากครับเนี่ย ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
อำเภอแม่เปิ่น ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ยี่สิบธันวาคมนะครับ เรื่องแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติ งานประจำชุมชน เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
อืมโอ
โดยศูนย์ปฏิบัติการ
้
ควบคุมความปลอดภัยทางถนน
เยอะอยู่เลยครับ
อำเภอแม่เปิ่น
เนี่ย
ได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
พอได้
ช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อเตรียมความพร้อม ในการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุ ช่วงเทศกาลนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่
เยอะอยู่ครับ
ยี่สิบเก้า ธันวาคม
ใช้ได้เลย
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมเจ็ดวัน จำนวนด่านชุมชนสองจุดนะครับ ว่ากฎหมายที่กำหนด ขับรถย้อนสอน ฝ่าฝืนจราจร บ่คาดเข็มขัดนิรภัย พกใบขับขี่ เดินห้ามแท่งในที่ขับขัน
เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี้ต่อไปครับ
เมาสุรา ไม่สวมหมวกนิรภัย มอเตอร์ไซค์ปลอดภัย บ่ใส่โทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้คือข้อปฏิบัติที่ ผู้ที่เขาเว้นในด่านชุมชนเพื่อจะตักเตือนผู้ที่ออกสัญจรไปมานะครับ
เออ โอ้ไม่ค่อยติดครับ
สำหรับกะที่หนึ่งนะครับกะที่หนึ่งของวันที่ยี่สิบเก้า
ติดน้อย
ก็คือมือนี้นะครับเริ่มตั้งแต่หกย่าหอแบงไว้ที่บ้านหมู่แปด คุณบังกรปักดีแก้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
ดักไปถึงนู้นทางนู้นเขาก็มีคนดักกุ้งครับแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้เหยื่อ
คุณไพ่เสาศิริผู้ใหญ่บ้าน อรสหมู่แปด
เขาใช้เป็นผ้าเขียวครับกั้นไว้ ไม่รู้ว่าติดดีหรือเปล่าไม่เคยเห็นเขา
คุณนิเวศทำนานโทรบ
ดักเหมือนกัน
คุณบรรหารบุญร่าโทรบ
แต่ของเราใช้เหยื่อนะครับ
อันนี้คือผัดที่
นี่มีหอยเชอรี่ด้วย
ที่สองของวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
ไข่เฉยเลย
สำหรับผัดที่หนึ่งของวันที่สามสิบ
นี่ไข่หอยเชอรี่ครับ
แต่หกโมงถึงสิบแปดนาฬิกา
อือหือ เหนียว
คุณอารามพระอามาตย์ จากฝ่ายปกครอง
มาไข่บนหลังมุงเราเฉยเลย
หมู่ที่สิบเอ็ด คุณบุญโฮมเกิดสีทองจากอสม
เอออันนี้ กุ้งฝอยครับอันนี้
คุณปิยพรสิงห์ล่าจากอสม คุณจันลุงขาวจากอสม
กุ้งฝอย กุ้งฝอยเยอะเลย
คุณสาครผู้ฟังจิตอาสาหมู่ที่สิบเอ็ด คุณกรมีผ้าอัตหาด
มีกุ้งใหญ่ๆติดบางตัว
จิตอาสาหมู่ที่สิบเอ็ด คุณยงยุกาศึก อบตหมู่ที่สิบเอ็ด
ไปล้างมัน
อันนี้คือผัดที่หนึ่งของวันที่สามสิบนะครับเวลาสิบเวลาหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกา
นี่
สำหรับผัดที่สอง ของวันที่สามสิบนะครับ
แน่นอน
ตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาถึงหกนาฬิกาของมือต่อไป คุณยายวิรัต สำหรับผัดที่หนึ่งของวันที่สามสิบเอ็ด
เดี๋ยว ขึ้นไปไว้
แต่หกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกา
บนโคกสักชุดนึงก่อน
ที่ตัวคุณยายสำรวยดี
เอาถุงยางมาสองอันนะครับ
มีบ้านหมู่ที่สิบหก คุณสมศักดิ์เมืองคุณทศ จากอสม คุณเสียงคำพักตระกูลจากอสม คุณแสงทองกำลาไพ่จากอสม คุณศรีภาเกิดสีทองจากจิตอาสา
เดี๋ยวไปไล่มาจากอันนู้น
คุณสุกณี
อันสุดท้ายครับผม
พักตระกูลจากจิตอาสา
ไม่รู้ว่า
คุณพนมพรกระแสหันจากสมาชิกอบต
อันนู้นครับที่เขา
อันนี้คือผัดที่หนึ่งของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ
ดักไว้แต่ติดหรือเปล่านู่น
สำหรับผัดที่สอง
สีเขียวๆนู่นนะครับ เป็นแนวไปนู่น
ของวันที่สามสิบเอ็ด สิบแปดนาฬิกาถึงหกนาฬิกาเมื่อต่อไป
นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับที่เขาดักกุ้งกัน
นี่ คุณบุรุษตรงคาไล่ผู้ช่วยหมู่ที่สิบหก คุณเสถียร ตรงสำรานผู้ช่วยหมู่ที่สิบหก
ของเราใช้เหยื่อเลยครับ
คุณทองคำตรงสำรานสรบ คุณสมพรจิตท้วน
มันเก็บง่ายด้วยครับ
จากสร บ
เก็บง่ายดักง่ายครับอย่างนี้
สำหรับวันที่หนึ่งนะครับผัดที่หนึ่ง
ดักไว้น้ำปิ่มๆหัวมุ้งครับ
วันที่หนึ่งมกรานะครับเป็นปีใหม่แล้วนะครับก็คือวันที่หนึ่งมกราเป็นผัดที่หนึ่ง คุณปานีศรีลำดวนผู้ช่วยหมู่ที่หมู่ที่แปด
โอ้โห
คุณจำปามูนินศรีจากอสม
นี่ อันนี้ติดเยอะ
คุณเจวีคุ้มบันหันจากอสม
นี่ครับ
คุณนิตยาศรีธรรมาจากอสม
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับแต่ว่าเยอะอยู่นะครับ
คุณธนเดชมหาทวี จิตอาสา คุณทวีจันน้อยจากจิตอาสา คุณกระน้องกระจรน้ำสมาชิกอบต อันนี้คือผัดที่หนึ่งของวันที่วันที่หนึ่งครับ สำหรับผัดที่สองของวันที่หนึ่ง
นี่ครับ
สิบแปดนาฬิกาถึงหกนาฬิกาวันเข้ามานะครับ มีผู้ใหญ่ปัญญาหอมแบงไว้ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
เยอะเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะมีเมนู
คุณมังกรภักดีแก้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
ก้อยกุ้งเต้นนะครับ
คุณไพ่กับ คุณเสวก ทุกดีจากอสม คุณปัดเมินสาจากอสม คุณสหัสไทยทวีจิตอาสา คุณสุดใจนี่ใช่จิตอาสา คุณยงยุทธาศึกอบต อันนี้คือผัดที่หนึ่งของวันที่สองนะครับ สำหรับผัดที่สองของวันที่สอง ที่ในวิราพิจิตจันทร์
อือหือ
มีบ้านมีที่สิบเอ็ด
นี่ครับ
เกิดมีรักแท้หันเกิดพยาบาลหมู่ที่สิบเอ็ด
เต้นดึงดังดึงดัง
นายวินัยเจริญไว้ สรบ
กุ้งสดๆนะครับ
นายอดุลเจริญชีพสรบ อันนี้คือผัดที่ สองของวันที่สองนะครับ สำหรับผัดที่
โอ้
สี่ของวันที่สามนะครับ
ขี้เมือกเยอะ
คือหกโมงเช้าถึงยี่สิบแปดนาฬิกา นี่เป็นสำรวยอินเทอร์เน็ตในบ้านหมู่ที่สิบหก คุณสุกัญญากังวลงานอสม
รุนแรงเลยครับ <laughs> นี่
คุณสุ วรรณ ปักกูลอสม
กุ้งทั้งนั้นนะครับ
คุณกาญจนากาศึกอสม
ใสๆ
คุณจำปาโมมือตีจิตอาสา
เดี๋ยวคัดเอาตัวเล็กๆทำเป็น
คุณเสวกลุ่มบรรหารจิตอาสา
กุ้งเต้นนะครับ
คุณพนมพรกระแสหันสอบต
ตัวใหญ่ก็อาจจะทำ กุ้งแห้งไว้
อันเจริญชีพสรบ
ไปลุ้นหลังหลังต่อไปครับ
คุณสมพรแก้ผู้เขียวสรบ
โอ้ยหนาว สั่นหมดปากสั่นหมดเลยครับ
สำหรับวันที่สี่นะครับวันที่สี่ผัดที่หนึ่งที่วันที่เปิดมือสุดท้ายครับก็คือ
นี่ยังเช้าอยู่ครับ หมอก ที่เขาครับ
ผัดที่หนึ่งคุณปานีศรีลำดวน
ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับผม
ผู้ช่วยหมู่ที่สิบหก ผัดที่สองเอ่อคนที่คนที่ คนที่ สองนะครับ นั่งที่สมัยเมื่อคุณทศอสม คนที่สาม
โอ้โห
คุณสามิตาจำปาขาวอสม
เห็นไหมครับ โดด เสียงให้แซดหมด
คุณเชื่อวันร่วมสำราญอสม
มันก็จะมีหอยด้วยกุ้งด้วยครับ
คุณทองคำพิยงโอรัตน์จิตอาสา คุณสมโพธิไทยพุทธ
หอยเราก็จะไปต้ม
จิตอาสา คุณขน้องกระจรน้ำสอบต อันนี้คือผัดที่หนึ่งวันที่สี่นะครับ สำหรับผัดที่สอง วันที่สี่ที่สุดท้าย มีมีสัญญาหอมแป้งไว้ ที่บ้านหมู่แปด มีวีระพิจิตจันทร์มีบ้านหมู่ที่สิบเอ็ด
นี่ครับ โอ้โห วันนี้มีแต่
คุณไพ่เขาศิริพลสหมู่แปด
กุ้งเนี่ยอันติดดีๆครับ
คุณศิลคุณกำลังมาก ชลบ คุณสุทัศน์สุกีชลบ
แต่ก็ยังไม่เยอะเหมือน อากาศอุ่นๆกว่านี้หน่อยครับ
ผมนะครับที่ เหตุวันอันตรายนะครับก็คือจบปีวันที่สี่นะครับ
ถ้าอากาศอุ่นๆหน่อยมันก็จะติดเยอะกว่านี้
การปฏิบัติหน้าที่กับผมมีอย่างไรนะครับก็คือ ค่อยตักเตือน
อันนี้มันหนาวจัดเหมือนกุ้งมัน
ผู้ที่สัญจรไปมา
พวกปลาพวกกุ้งอะไรมันก็ไม่ค่อยกินเหยื่อครับ
ปฏิบัติ ผิดกฎหมาย
มันหนาวมัน มันเหมือนมันจะน็อกน้ำอย่างเงี้ย
กฎจราจรนะครับ สองสอสามขอสี่มอ ครับ คือ ขับขี่อย่าให้เกินความเร็ว ขับขี่ยอดยอดอย่ายอดสอน
อือหือ
ขับขี่อย่าฝ่าฝืนจราจร ขับขี่ให้การเป็น
อันนี้สุดยอดครับเนี่ย
หมวกนิรภัย ขับขี่ให้มีใบขับขี่
แตกสวดเลยครับเนี่ย
ขับขี่อย่าแซงในที่ขับขัน ขับขี่อย่า ขณะเมาสุรา ขับขี่บ่สวมหมวกนิรภัย ขับขี่บ่ต้องใช้โทรศัพท์
นี่ครับโอ้โห
บัตรตามนี้นะครับ ตามคำสั่งของอำเภอเมืองพล
สุดยอดเลยครับ
เพราะว่านี่คือคำสั่งผู้ครองท่านอยู่แล้วผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ครับผมจะยุติการใช้เสียงนะครับผู้ใดสงสัยที่เขาเวลาเท่าไหร่ครับ
เหลืออีกสองหลัง ได้เยอะอยู่นะครับวันนี้
มีตารางเบิ่งอยู่
น่าจะถึงโลอยู่
ขอมาเบิ่ง มาสำรวจเบิ่งว่าเขาเวลาเท่าไหร่นะครับจะได้จัดเตรียมวัตถุนะครับ เพราะว่าที่อาสาเพราะว่าอสมเพราะว่าทรบ เพราะว่าฝ่ายปกครองต่างๆนะครับ ครับก็ซึ่งยุติการใช้เสียงจะขอสวัสดีนะครับ
อือหือ อันนี้ก็ติดอยู่นะครับ เนี่ย เอ้ยเอ้ยมา นี่ครับ กุ้งล้วนๆไม่มีหอย แต่ก็ไม่ค่อยเยอะ เท่าที่ควรครับ นิดนึงครับอันนี้ มุ้งบางหลังมันก็ ปากมันหย่อนมั่งอะไรมั่งครับ ถ้าอันไหนแบบดีๆเลยก็เข้าเยอะครับ อยู่ที่มุ้งด้วยครับแล้วก็อาหารด้วยอาหารเหยื่อด้วยเหยื่อดัก เหยื่อมัน ไปหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายครับผม ลุ้นกันครับ จะมีตัวเยอะไหม ทำความสะอาดหลังมุ้งก่อนครับ ที่เมือก เกาะมุ้ง เดี๋ยวมันจะผุเร็วครับ โอ้ ไป หลังสุดท้ายไม่ติดเลยครับ ติดน้อย <laughs> มีกุ้งตัวใหญ่ตัวเดียว ที่เหลือกุ้งฝอย โอ้ยสองตัว โอเคครับ อันนี้หลังสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็ กลับไปเลือกกุ้งกันที่บ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีเมนู ทำด้วยนะครับ กุ้งเต้น ที่มีพี่กลับมาจาก ที่ทำงานนะครับ เผื่อเขาอยากกินเดี๋ยว จะให้เขาโชว์ฝีมือให้หน่อยให้ดูหน่อย ไปครับเรากลับบ้านกัน ถ่ายบรรยากาศก่อนกลับบ้านครับ หมอกเต็มหมดแล้ว โอ้ไม่ใช่หมอก ฝ้าครับ <laughs> กล้องไม่ซูม บรรยากาศ อยู่ติดเขาติดป่าอย่างนี้ก็หนาวหน่อยนะครับ หน้าหนาว แต่ว่าบรรยากาศสวยงามนะครับ โอเคครับเดี๋ยวกลับบ้านกันครับผม นี่ครับ ถึงบ้านแล้วนะครับผม นี่ ได้เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเทเสร็จแล้วเราจะเราจะมาคัดให้ดูอีกทีนึงครับ ก่อไฟไว้หนาว เดี๋ยวเอากุ้งเทออกก่อนนะครับ โอเคครับ
หอยไม่ใช่ตัวใหญ่ๆ
ตอนนี้เลือกออกมาแล้วนะครับ
อืม
อันนี้เป็นกุ้งฝอยครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งหินครับกุ้งใหญ่หน่อยไซส์ใหญ่ได้เยอะอยู่เนี่ย มองเดี๋ยวมอง ยังไงก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวพ่อละโมก็จะทำ กุ้งเต้นครับ อันนี้ตัดหัวไว้ครับ แช่ตู้เย็น ตัวใหญ่ๆยังไม่ได้ทำเมนูอะไรเลย อันนี้เดี๋ยว ให้พี่ชายเขาทำกุ้งเต้นนะครับ
เอาไว้เผากินกันนั่นเนี่ยผิงไฟแล้วเสียบไม้